เอา นี่ตาพอใจครับพอใจอีกแล้ว
ไม่รู้
พอใจ
จำไม่ได้
น่าสงสารจังเลยลูกจ้องกับเหมงเลย ทำไมแม่ทำอย่างนั้นกับพอใจอะลูก
มา ดูนี่ดูปาก
เออพอใจต้องเบิ้ลสอง
ไม่รู้จะอิ่มไม่อิ่ม ไอ้บิ๊กมันยังไม่งับพอใจถอยออกไป
พอใจในมุดซะใกล้เลย
เออ
พอใจ แล้วสมชายล่ะ สมชายไม่ต้องเลยนะสมชายเนี่ย
อ้าว
สมชายมันเล่เยอะเนี่ยมันจะกินแต่กลับเนี่ย พ่อมันกินแต่กลับมันไม่ยอมกิน ข้าวด้วยเนี่ย
เมื่อกี้
พี่บิ๊กไม่หลบดีจังอะพี่บิ๊ก
พอใจ
พี่บิ๊กหลบได้อยู่หลังเลยเหรอ
พอใจถอยอีกนิดนึงไม่ได้เหรอ
ไอ้พอใจนี่แหมพันฝรั่งนะพอใจเนี่ย กินข้าวเหนียวจนไม่มีดั้งแล้วนะดั้งไปไหนหมดแล้วนะ
ไม่ใช่
พอใจเอ้ย บอกพันโน่นพันนี่
ตามคิวพอใจ บิ๊ก
แต่ข้าวเหนียวนี่ชอบมากเลยนะไอ้พอใจเนี่ยพอใจชอบข้าวเหนียวมากเลยเนี่ยรู้อีกรู้อีกเนี่ยรู้ว่าพ่อแซว แหมมีหันหน้ามามอง
อย่างงับมือนะพอใจ
รู้ว่าพ่อแซว มีหันหน้ามามอง
ใจลูก
อยากกินก็ให้กินชอบกันจังเลยข้าวเหนียวไก่ปิ้งเนี่ย ข้าวเหนียวไก่ย่างนี่ชอบกันจัง พี่บิ๊กบอก
บิ๊กทำไมนอนกินล่ะ
คำเล็กจังพี่บิ๊กบอกพี่บิ๊กขอคำใหญ่หน่อย
พ่อ ไม่นอนกิน
บิ๊กมันขี้เกียจ บอกให้นั่งเหมือนพ่อไม่นั่งสักทีเลย
มันไม่ทำอย่างนี้
มาถึงก็จะนอนกินน่ะนอนกินเหมือนหมู ใช่ไหมพี่บิ๊ก
พอใจใจเย็น
พี่บิ๊กนอนกินเหมือนหมูเปล่า
เอ๊ะเมื่อกี้นี้สมชาย
เมื่อกี้พี่บิ๊กก็ต้องพอใจสิ
เอาเหรอ
อ้าวกล้าพอใจเลยเหรอลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ตามคิว
เมื่อกี้สมชายแล้วไปพี่บิ๊กแล้วตาพอใจ
เอาเหรอ
เอา นี่ตาพอใจครับพอใจอีกแล้ว
ไม่รู้
พอใจ
จำไม่ได้
น่าสงสารจังเลยลูกจ้องกับเหมงเลย ทำไมแม่ทำอย่างนั้นกับพอใจอะลูก
มา ดูนี่ดูปาก
เออพอใจต้องเบิ้ลสองคำเลยนะ
จะโดนไอ้กล่องข้าวอยู่แล้วน่ะ
พอใจต้องเบิ้ลสองคำเลยนะแม่ถ้าพอใจต้องสองคำสิ
นี่ต้องพอใจด้วยบิ๊กทีเนี้ยต้องบิ๊กนี่
นะพอใจต้องขอคำใหญ่ พอใจโดนคนอื่นแซงไปแล้ว เออ
อ้าว
อ้าม
งับมือ
นี่คุณนายเอ้ย ขอพอใจคำหนึ่งดีบอกดีลูก
เอาอีกเหรอ
เออพอใจ
อ้าว
โดนพี่บิ๊ก กับพ่อสมชายแซงไปแล้ว
พอใจอย่า มันพอใจ
พอสมชายนี่ก็ ดีนะกินข้าวเนี่ยถ้าไม่กินข้าวด้วยจ้างก็ไม่ให้กิน ตาพี่บิ๊ก นี่ตาใครว่า ใช่ไหม
พอใจ
เฮ้ยตาพอใจ
ตัวสั้นๆแล้วทำไมใกล้กว่าเขา
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิก็กินแต่ข้าวเหนียวจนดูสิจนไม่มีอะไรแล้วน่ะหักไปหมดแล้วน่ะ
เมื่อกี้นี่ใคร
ชอบจังเลยข้าวเหนียวเอะ
เอ๊ะเมื่อ๊กี้นี่ใคร
เมื่อกี้สมชายเอาเบิ้ลสองเลยสมชาย
ไม่สนใจเหรอจำไม่ได้ละ
ดูดิกินแต่ข้าวเหนียวดูดิ
ให้พี่บิ๊กด้วย
ชอบจังเลยข้าวเหนียวเนี่ยพอใจต้องเบิ้ลสองนะบอกเสีย อร่อยมากชอบมาก
จะสนใจ
แล้วกินแค่นี้ก็พออย่ากินเยอะเดี๋ยวตอนเย็นก็กินเยอะ
ข้าวเมื่อกี้นี่เป็นกล่องเลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่พอใจ พ่อสมชาย
ลูกชายบิ๊ก
แล้วก็พี่บิ๊กด้วยนะ พี่บิ๊กเนี่ยซุ่มกินอยู่โน่นแน่
มองหน้าสมชายเดี๋ยวสมชายไม่ต้องคุก